ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ด้านความมั่นคง เมื่อการเปิดตัวเทคโนโลยีอาวุธเลเซอร์ต่อต้านโดรนในปี 2025 กลายเป็นประเด็นที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการทหารทั้งในและต่างประเทศ เทคโนโลยีนี้ไม่ใช่เพียงอาวุธใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านจากยุคการป้องกันแบบดั้งเดิม สู่ยุคของพลังงานกำกับทิศทางและระบบอัตโนมัติขั้นสูง ภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่ไม่ได้มาในรูปแบบของกองทัพขนาดใหญ่เท่านั้น หากแต่เป็นโดรนขนาดเล็กราคาถูกแต่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งสามารถใช้เพื่อการสอดแนมการโจมตีแบบแม่นยำหรือแม้แต่การก่อกวนเชิงยุทธศาสตร์ เทคโนโลยีเลเซอร์ล่าโดรนของไทยจึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ภัยคุกคามเหล่านี้โดยเฉพาะ อาวุธเลเซอร์ล่าโดรนที่ไทยเปิดตัว ถูกออกแบบมาให้สามารถตรวจจับติดตามและทำลายเป้าหมายทางอากาศระดับต่ำได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่นที่สร้างความฮือฮามากที่สุดคือความสามารถในการทำลายโดรนภายในเวลาประมาณ 3 วินาทีหลังจากการล็อกเป้าหมายสำเร็จ ลำแสงเลเซอร์พลังงานสูงจะโฟกัสไปยังจุดสำคัญของตัวโดรน ทำให้โครงสร้างและระบบอิเล็กทรอนิกส์เกิดความเสียหายจากความร้อนอย่างฉับพลัน เมื่อระบบควบคุมล้มเหลวโดรนจะตกลงสู่พื้นในเวลาอันสั้น ความแม่นยำและความเร็วระดับนี้ช่วยลดโอกาสที่โดรนศัตรูจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสอดแนมฐานทัพหรือการโจมตีเป้าหมายสำคัญ การพัฒนาเทคโนโลยีเลเซอร์ล่าโดรนครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพด้านการวิจัยและพัฒนาของประเทศไทยอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพียงการจัดซื้อจากต่างประเทศ แต่เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านกลาโหม สถาบันวิจัยและภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงภายในประเทศ การพัฒนาภายในประเทศช่วยให้ไทยลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอก เพิ่มความมั่นคงทางยุทธศาสตร์และสร้างองค์ความรู้ที่สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาระบบอาวุธหรือเทคโนโลยีป้องกันประเทศในอนาคตได้อย่างยั่งยืน นี่คือก้าวสำคัญของแนวคิดการพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคง ซึ่งหลายประเทศกำลังให้ความสำคัญมากขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลก ในเชิงยุทธศาสตร์อาวุธเลเซอร์ล่าโดรนมีบทบาทสำคัญต่อการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญสูง ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพทางทหารสนามบินศูนย์บัญชาการโรงไฟฟ้าท่าเรือหรือแม้แต่พื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ โดรนขนาดเล็กซึ่งเคยเป็นภัยคุกคามที่รับมือได้ยากด้วยระบบป้องกันแบบเดิม กลับถูกจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเลเซอร์พลังงานสูง การใช้เลเซอร์ยังช่วยลดต้นทุนในระยะยาว เนื่องจากไม่ต้องพึ่งพากระสุนหรือขีปนาวุธราคาแพง ตราบใดที่ยังมีพลังงานไฟฟ้าระบบก็สามารถปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่อง นี่คือข้อได้เปรียบเชิงเศรษฐศาสตร์การทหารที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคที่ความขัดแย้งอาจยืดเยื้อและต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก อีกหนึ่งจุดแข็งที่สำคัญของอาวุธเลเซอร์คือผลกระทบข้างเคียงที่ต่ำ ลำแสงเลเซอร์สามารถกำหนดทิศทางและโฟกัสไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงต่อความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบ ซึ่งแตกต่างจากอาวุธระเบิดหรือกระสุนที่อาจก่อให้เกิดแรงระเบิดและสะเก็ดที่เป็นอันตรายต่อพลเรือน คุณสมบัตินี้ทำให้ระบบเลเซอร์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการป้องกันพื้นที่ในเขตเมืองหรือบริเวณใกล้ชุมชน ซึ่งเป็นประเด็นที่กองทัพสมัยใหม่ต้องคำนึงถึงมากขึ้น การนำเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำสูงมาใช้จึงสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบต่อสังคมควบคู่ไปกับภารกิจด้านความมั่นคง ในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปิดตัวอาวุธเลเซอร์ล่าโดรนของไทยถือเป็นสัญญาณที่มีนัยสำคัญต่อสมดุลอำนาจด้านความมั่นคง หลายประเทศในภูมิภาคกำลังเร่งพัฒนาหรือจัดหาระบบอากาศยานไร้คนขับและเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง การที่ไทยสามารถพัฒนาระบบเลเซอร์ได้เองทำให้ไทยถูกจับตามองในฐานะประเทศที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และอาจมีบทบาทสำคัญในการสร้างความร่วมมือด้านการฝึกอบรม การวิจัย หรือแม้แต่การถ่ายทอดเทคโนโลยีในอนาคต สิ่งนี้ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของไทยในเวทีระหว่างประเทศว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นเพียงผู้ใช้เทคโนโลยี แต่เป็นผู้พัฒนาและสร้างนวัตกรรมด้วยตนเอง แม้ว่าอาวุธเลเซอร์จะมีศักยภาพสูง แต่ก็ยังมีข้อจำกัดที่ต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สภาพอากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของลำแสงเลเซอร์ เช่นฝนตกหนักหมอกหนาหรือควันจากการเผาไหม้ ซึ่งอาจลดทอนพลังงานและความแม่นยำของเลเซอร์ อย่างไรก็ตามความท้าทายเหล่านี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่หยุดยั้งการพัฒนา หากแต่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการวิจัยและปรับปรุงระบบให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจริงมากยิ่งขึ้น การผสานเทคโนโลยีเลเซอร์เข้ากับระบบเรดาร์ เซ็นเซอร์ออปติคัลและปัญญาประดิษฐ์จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและตัดสินใจ ทำให้ระบบมีความยืดหยุ่นและเชื่อถือได้มากขึ้น การเปิดตัวอาวุธเลเซอร์ล่าโดรนในปี 2025 ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงแนวคิดด้านสงครามและการป้องกันประเทศอย่างลึกซึ้ง จากเดิมที่เน้นการใช้กำลังและอาวุธหนัก มาเป็นการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะที่เน้นความแม่นยำ ความรวดเร็วและการลดความสูญเสียแนวคิดนี้สอดคล้องกับทิศทางของกองทัพสมัยใหม่ทั่วโลก ที่ให้ความสำคัญกับระบบอัตโนมัติ พลังงานกำกับทิศทางและการบูรณาการข้อมูลแบบเรียลไทม์ การที่ไทยสามารถก้าวเข้าสู่แนวคิดนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในระยะยาวเทคโนโลยีเลเซอร์ล่าโดรนอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาอาวุธพลังงานกำกับทิศทางในประเทศไทย การต่อยอดไปสู่ระบบที่มีพลังงานสูงขึ้น ระยะยิงไกลขึ้นหรือการใช้งานในแพลตฟอร์มที่หลากหลาย เช่นยานพาหนะภาคพื้นดินเรือรบหรือแม้แต่ระบบป้องกันบนอากาศยาน อาจกลายเป็นความจริงในอนาคตการลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมความมั่นคงของประเทศ แต่ยังสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมภายในประเทศ โดยสรุปการเปิดตัวอาวุธเลเซอร์ล่าโดรนของไทยในปี 2025 ไม่ใช่เพียงข่าวด้านการทหารแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงและนวัตกรรม เทคโนโลยีนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตยด้วยองค์ความรู้และศักยภาพของตนเอง พร้อมก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสนามรบยุคใหม่ ในโลกที่ภัยคุกคามไม่จำกัดอยู่แค่พรมแดนหรือรูปแบบเดิมๆอาวุธเลเซอร์ล่าโดรนจึงเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ไทยสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงและมีบทบาทที่โดดเด่นบนเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลกได้อย่างภาคภูมิใจ